Boeing เจ็ดเจ็ดเจ็ดสามร้อย เอ คือหนึ่งในเครื่องบินโดยสารลำใหญ่ที่เป็นที่รู้จักและได้รับความนิยมมากที่สุดในโลก ด้วยสมรรถนะอันยอดเยี่ยมความปลอดภัยสูงและความสะดวกสบายที่เหนือระดับ ทำให้สายการบินชั้นนำทั่วโลกต่างเลือกใช้ในการให้บริการเที่ยวบินระยะไกล เครื่องบินรุ่นนี้ยังถือเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ขององค์การพัฒนาเทคโนโลยีการบินยุคใหม่ที่ผสมผสานระหว่างพลัง ความประหยัดและประสบการณ์ผู้โดยสารระดับพรีเมียม พัฒนาการจาก Boeing เจ็ดเจ็ดเจ็ด สู่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดถึงสามร้อย เอ Boeing เปิดตัวตระกูล เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด มาตั้งแต่ช่วงต้นยุค เก้าสิบ โดยมุ่งเน้นพัฒนาเครื่องบินลำตัวกว้างแบบ สอง เครื่องยนต์ที่สามารถรองรับผู้โดยสารได้มาก และบินได้ไกล เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดถึงสามร้อย เอ หรือ Extended Range เปิดตัวในปี สองพันสี่ เป็นรุ่นปรับปรุงที่เพิ่มพิสัยการบินให้ไกลขึ้น พร้อมกับเทคโนโลยีเครื่องยนต์ใหม่และโครงสร้างเสริมความแข็งแรง ตัวเครื่องยาวถึง เจ็ดสิบสามจุดเก้า เมตร ทำให้เป็นเครื่องบินโดยสารที่ยาวที่สุดของ Boeing สมรรถนะการบินที่เหนือชั้น หัวใจของ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดถึงสามร้อย เอ คือเครื่องยนต์ จี อี เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยสิบห้า บี จาก General Electric ซึ่งเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบแฟนที่ทรงพลังที่สุดในโลก สามารถสร้างแรงขับได้สูงสุดถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อเครื่องยนต์ทำให้ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดถึงสามร้อย เอ มีระยะบินไกลถึง หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบ กิโลเมตร และความเร็วล่องที่ประมาณ เก้าร้อยห้า กิโลเมตร ต่อชั่วโมงความสามารถนี้ทำให้สามารถทำการบินข้ามทวีปได้โดยไม่ต้องแวะเติมเชื้อเพลิง ความสะดวกสบายที่เหนือระดับ ห้องโดยสารของ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดถึงสามร้อย เอ ได้รับการออกแบบอย่างพิถีพิถันเพื่อความสบายของผู้โดยสาร โดยสามารถรองรับผู้โดยสารได้สูงสุดถึง สามร้อยเก้าสิบหก คนในรูปแบบ สาม คลาส หรือมากกว่า ห้าร้อย คนในคลาสเดียวความกว้างของตัวเครื่องที่ หกจุดหนึ่งเก้า เมตร ทำให้มีพื้นที่กว้างขวางทั้งในด้านความสูงและความกว้างของที่นั่ง สายการบินต่างๆ มักเลือกติดตั้งระบบบันเทิงส่วนตัว หน้าจอสัมผัสและบริการ Wi-Fi บนเครื่องเพื่อยกระดับประสบการณ์การเดินทางของผู้โดยสาร ประสิทธิภาพและความประหยัดเชื้อเพลิง หนึ่งในจุดเด่นสำคัญของ Boeing เจ็ดเจ็ดเจ็ดสามร้อย เอ คือประสิทธิภาพในการใช้น้ำมันเชื้อเพลิง แม้ตัวเครื่องจะมีขนาดใหญ่และบรรทุกน้ำหนักมาก แต่ระบบแอโรไดนามิกที่พัฒนาใหม่ รวมกับเครื่องยนต์ จี อี เก้าสิบ ที่มีประสิทธิภาพสูงทำให้สามารถประหยัดพลังงานได้ดีกว่าเครื่องบินแบบสี่เครื่องยนต์รุ่นก่อนๆนอกจากนี้การบำรุงรักษาและค่าใช้จ่ายตลอดอายุการใช้งานยังต่ำกว่าเครื่องบินประเภทเดียวกัน ความนิยมในสายการบินชั้นนำ Boeing เจ็ดเจ็ดเจ็ดสามร้อย เอ เป็นเครื่องบินรุ่นที่ประสบความสำเร็จสูงสุดในตระกูล เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด โดยมีการสั่งซื้อและใช้งานจากสายการบินระดับโลกมากมาย เช่น เอมิเรตส์ สิงคโปร์แอร์ไลน์ กาตาร์แอร์เวย์ คาไทยแปซิฟิก และไทยแอร์เวย์ของไทยก็เคยนำมาใช้ในเที่ยวบินระยะไกล สาเหตุที่เป็นที่นิยมคือความน่าเชื่อถือสูง ใช้งานได้คุ้มค่าและสามารถให้บริการเส้นทางบินยาวได้อย่างต่อเนื่อง มรดกและอนาคตของ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดถึงสามร้อย เอ แม้ว่า Boeing จะได้พัฒนา เจ็ดเจ็ดเจ็ด เอ็กซ์ ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมเทคโนโลยีใหม่และประสิทธิภาพที่สูงกว่า แต่ เจ็ดเจ็ดเจ็ดถึงสามร้อย เอ ก็ยังคงเป็นกระดูกสันหลังของหลายสายการบินทั่วโลก ด้วยอายุการใช้งานที่ยาวนานความเสถียรของระบบและต้นทุนการดำเนินงานที่คุ้มค่า ทำให้ยังคงมีบทบาทสำคัญในโลกของการบินพาณิชย์ไปอีกหลายปีข้างหน้า